รู้จัก Skunk Works แผนกวิจัยอาวุธลับสุดเทพของสหรัฐ Skunk Works คือแผนกงานวิจัยและพัฒนาที่สร้างขึ้นโดยบริษัท Lockheed Martin Corporation หนึ่งในผู้ผลิตอากาศยานและอาวุธที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก ชื่อของ Skunk Works มาจากโรงงาน Skunk Oil ในการ์ตูนเรื่องริวอาบเนอร์ ประวัติศาสตร์ของพวกเขาเริ่มต้นด้วยการสร้างเครื่องบิน P-38 Lightning ในปี 1939 และ P-80 Shooting Star ในปี 1943 โดยชื่อ Skunk Works ใช้กันอย่างแพร่หลายในสาขาธุรกิจ วิศวกรรม และเทคนิค เพื่ออธิบายถึงกลุ่มภายในองค์กรที่ได้รับอิสระในระดับสูง และไม่ถูกขัดขวางด้วยระบบราชการ มีหน้าที่คือทำงานในโครงการขั้นสูง หรือโครงการลับ Skunk Works ของ Lockheed Martin เป็นที่รู้จักด้วยความเป็นผู้นำในการพัฒนาเครื่องบินขนาดใหญ่ และอาวุธลับที่มีประสิทธิภาพสูงของสหรัฐ พวกเขาได้ผลิตอากาศยานหลายลำที่เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ยกตัวอย่างเช่น U-2 SR-71 Blackbird F-22 Raptor และ F-35